นี่ครับตอนนี้ก็เจอร้านขายกาแฟนะเนาะ ขายกาแฟเครื่องดื่ม ชื่อบ้านเกาะจันทร์ใช่ไหม
ค่ะ
ตำบลปากแพรก อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้ขายทุกวันหรือเปล่า
ขายทุกวันเลยค่ะ
อ๋อเป็นคนใต้เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อบ้านอยู่ที่นี่
ค่ะ
อ๋อแม่ค้าชื่อน้องอะไรครับแม่
ชื่อนันค่ะ
อ๋อน้องนัน
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมีเมนูอะไรบ้างเนี่ย ที่แนะนำ
มี ค่ะที่นี่มะพร้าวปั่นก็เด่นนะคะ ชาเย็นขึ้นชื่อเลยค่ะ
อ๋อ มะพร้าวปั่นนมสด
ค่ะ
เอาเดี๋ยวชิมมะพร้าวปั่นนมสดแล้วกัน
ได้ใส่แมงลักไหม
นี่ อ๋อใส่ใส่นิดหนึ่งก็ได้
เม็ดแมง ได้ค่ะ
นี่แม่ค้ายังสาวอยู่ ขายนานยังเนี่ย
สองปีแล้วค่ะ
อ๋อสองปีแล้วชงคล่องแล้วนะ หมายถึงว่าชงกาแฟอะไรนะ
ค่ะ
อ๋อ นี่ครับบรรยากาศ อยู่ฝั่งขาไปปากแพรกนะ อยู่ฝั่งฝั่งนี้ไปปากแพรก
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ครับมันมีป้ายอยู่ เลี้ยวซ้ายนี่ไปบ้านเกาะยาวขวาไปบ้านเกาะจันทร์ตรงไปบ้านหน้าโกด บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยง ก็ขายหน้าบ้านตัวเองเลย
อืมเป็นบ้านพ่อแม่
อ๋อบ้านพ่อแม่อ๋อแต่ก็เหมือนบ้านตัวเองนะบ้านพ่อแม่
ค่ะ <laughs>
นี่ครับโอ้เมนูอันนี้คือเมนูแนะนำเนาะที่ติดไว้ตรงนี้
ค่ะ เป็นภูเขาไฟ
อืมอ๋อไม่ไม่แพงนะส่วนใหญ่ยี่สิบห้า
บวกเพิ่ม
อ๋อมีเครปด้วย
อืมเครปไม่ได้ขายแล้วค่ะ เอาไม่ทัน
อ๋อ ก็คือเมนูอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อครับ นี่ครับบรรยากาศ อ๋อก็เปิดตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เปิดตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าฉันทำงานเช้า
อ๋อเช้าถึงเย็น
ขายตั้งแต่เช้าเลยเจ็ด ค่ะ
อ๋อ
จนหกโมงเลยค่ะ
อ๋อมาถึงหกโมงถ้ายังมีลูกค้ามาซื้อก็อาจจะต่อได้นิดหน่อย
ต่อได้ต่อได้ค่ะ
อ๋อครับ มีชื่อร้านไหมเนี่ย
มีร้านเย็นเย็นคอฟฟี่ค่ะ
อ๋อที่จริงน่าจะติดป้ายนิดหน่อยมันจะได้สะดุดตา เพราะที่พี่เห็นนี่คือหันมามอง
อ๋อจ้า
เพราะมันอยู่ในในบ้านถ้าไม่ขับเร็วๆจะไม่ค่อยเห็น อ๋อเย็นเย็นกาแฟ
จ้า
ช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะ
จ้า
อ๋อก็คือน้ำมะพร้าวมาปั่นนะ
จ้ามะพร้าวน้ำหอม
อ๋อมะพร้าวน้ำหอม
จ้า
อ๋อมะพร้าวนี่ก็ซื้อมาจากสวนแถวนี้
ใช่ค่ะ
อ๋ออุดหนุนคนบ้านเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ครับ ไข่มุกเฟมิลี่ เนี่ยบรรยากาศ ตอนนี้แดดร้อนหน่อย ดูหน้าร้านชัดๆ อ๋อกาแฟก็มีหลายอย่างคาปูชิโน่ก็มีนะมอคค่าโอวัลติน
ใช่ค่ะ
เอาวันจันทร์เสื้อสีเหลือง <laughs> ใส่ตามสีวันนะ แล้วแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่ค่ะไม่ได้
นี่ครับ อ๋อเมนูมะพร้าวปั่นนี่ก็ยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
อ๋อถูก ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะแวะมาของเย็นๆกันได้ เครื่องดื่ม อ๋อเสร็จแล้วยังเดี๋ยวลองชิมดู
ได้ค่ะ
อ๋อนั่งตรงนี้ได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อครับ น้ำมะพร้าวปั่นใส่นมสดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อใส่อะไรบ้างอย่างอื่น
มีเม็ดแมงลักด้วย
โอเคเดี๋ยวพี่ลองชิมดู
ค่ะ
โอ้อร่อยพอดีเลย ไม่หวานมากเกินไป
ค่ะ เอา บ้วยเหรอคะ
ไม่
เอาแล้ววันนี้
เอาชาเย็นไข่มุกข้องน้องมากซึ่งของพีนชาเย็นใช้แต่นมนะ
น้องหวาน อ๋อนมอย่างเดียวนะได้
เอาน้ำตาลจ้าน้ำตาลกับเศษไม่ต้อง
ได้ค่ะ
นี่ครับร้านเขาก็ลูกค้ามาเรื่อย
ค่ะ วันปกตินะคะ
ๆมา มาจากไหนครับพี่นี่ บ้านอยู่แถวนี้ อ๋ออร่อยดีครับ
ค่ะ
ใช้ได้ ก็มาอุดหนุนน้องก็ได้ชื่อน้องอะไรแล้วนะ
ที่โรงงานค่ะ
อ๋อน้องนันเปิดขายทุกวัน
ทุกวันเลยค่ะ
ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นสุดท้ายแล้วให้น้องนันฝากร้านกาแฟหน่อยเปิดบริการทุกวันใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อ๋อตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
อืมตั้งแต่เช้าเลยเจ็ดโมงถึงหกโมงเย็น
ตอนเย็นๆนะครับก็เมนูก็มีเยอะครับตามนี้ได้ก็มาอุดหนุนน้องนันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ตำบลอะไร
ตำบลปากแพรกค่ะ
ตำบลปากแพรกนะทางไปปากพนังก็เห็นนะใครขับผ่านไปปากพนัง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับฝากติดตามร้านน้องเขาด้วย